วันนี้เราจะมาเจาะลึกบทวิเคราะห์ที่ต้องบอกว่าสั่นสะเทือนวงการการเงินเลยทีเดียว กับการคาดการณ์ครั้งใหญ่ที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อทองคำไปเลยก็ได้ เอาละมาดูกันว่าเรื่องราวเป็นยังไง คือการคาดการณ์ครั้งเนี้ยนะไม่ได้มาจากใครที่ไหนเลย แต่มาจาก UBS ธนาคารยักษ์ใหญ่จากสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งแน่นอนว่าพอชื่อนี้ออกมา การวิเคราะห์ของพวกเขาก็เลยมีน้ำหนักแล้วก็น่าสนใจขึ้นมาทันทีเลยค่ะ คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วตัวเลขที่ UBS มองไว้เนี่ยมันคือเท่าไหร่กันแน่ คิดว่าตัวเลขจะไปได้ไกลแค่ไหน และเป้าหมายใหม่ของพวกเขาก็คือ 4,500 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ นี่คือตัวเลขที่ปรับขึ้นมาจากเป้าหมายเดิมแบบมีนัยสำคัญ แล้วก็เป็นตัวเลขที่ทำให้ทุกคนในตลาดต้องหันมามองกันเลยทีเดียว แต่เดี๋ยวก่อนตัวเลขที่เป็นพาดหัวข่าวน่ะเป็นแค่ส่วนเดียวเท่านั้นเองนะ ในบทวิเคราะห์ของ UBS จริง ๆ แล้วมันมีรายละเอียดที่ลึกกว่านั้นอีกเยอะเลย เรามาค่อยๆ ดูกันไปทีละประเด็นเลย จะเห็นว่า UBS ไม่ได้ให้ตัวเลขมาแค่ตัวเลขเป๊ะๆนะ แต่เขามองเป็น 3 สถานการณ์เลย คือกรณีพื้นฐานเนี่ยก็คือตัวเลขที่เราเห็นกัน 4,500 ดอลลาร์ แต่ถ้าหากว่าปัจจัยเสี่ยงทางการเมืองกับการคลังมันรุนแรงขึ้น ราคาก็อาจจะพุ่งไปได้ถึง 4,900 ดอลลาร์เลยทีเดียว ส่วนในกรณีที่แย่ที่สุดนะ เขาก็ยังคงเป้าไว้ที่ 3,700 ดอลลาร์เท่าเดิม คำพูดนี้จากผู้บริหารระดับสูงของ UBS เป็นการตอกย้ำให้เห็นถึงความเชื่อมั่นของพวกเขาเลยว่าหัวใจสำคัญของการคาดการณ์ทั้งหมดนี้ก็คือ อุปสงค์ หรือพูดง่ายๆ ก็คือความต้องการทองคำที่มันแข็งแกร่งและต่อเนื่องมากๆ นั่นเอง แล้วคำถามก็คือ อะไรล่ะที่ทำให้ UBS เขามั่นใจขนาดนั้น คือเขาระบุปัจจัยขับเคลื่อนหลักๆ ไว้ 4 ข้อเลย ซึ่งเหมือนเป็นเสาหลักของการคาดการณ์ครั้งนี้เลย มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง นี่แหละ 4 ปัจจัยสำคัญ เริ่มจากข้อแรกเลย การลดดอกเบี้ยของเฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐ อันเนี้ยจะทำให้ทองคำที่มันไม่มีดอกเบี้ยอยู่แล้ว ดูน่าสนใจกว่าพันธบัตรขึ้นมาทันที ข้อ 2 อัตราผลตอบแทนที่แท้จริงที่ลดลง ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันในสไลด์ต่อไป ข้อ 3 ปัญหาหนี้สินของสหรัฐที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆทำให้ความเชื่อมั่นในเงินดอลลาร์ลดลง และข้อสุดท้ายเลยก็คือความไม่แน่นอนทางการเมือง ที่ผลักดันให้นักลงทุนต้องหันไปหาสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำนั่นเอง โอเค มาถึงคำว่าอัตราผลตอบแทนที่แท้จริงที่ลดลง มันคืออะไร ลองนึกภาพตามง่ายๆนะ สมมติว่าเราเอาเงินไปฝากธนาคาร ได้ดอกเบี้ยมา 2%แต่ปรากฏว่าข้าวของรอบตัวเราเนี่ยแพงขึ้น 3%นั่นจะเท่ากับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมูลค่าเงินในมือเรามันลดลงนะ ในสถานการณ์แบบนี้เองที่ทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่ช่วยรักษามูลค่าเอาไว้ได้ เลยกลายเป็นตัวเลือกที่น่าดึงดูดใจมากๆ พอเราพูดถึงความต้องการที่แข็งแกร่งมากๆ เนี่ยคำถามต่อมาก็คือ แล้วใครกันล่ะ คือผู้เล่นรายใหญ่ที่กำลังไล่ซื้อทองคำกันอยู่ตอนนี้ ซึ่งข้อมูลจากรายงานของสภาทองคำโลกที่ UBS เอามาอ้างอิงเนี่ยให้คำตอบที่ชัดเจนมากเลย 634 ตัน ไม่ผิด 634 ตัน นี่คือปริมาณทองคำมหาศาลที่ธนาคารกลางทั่วโลก ซื้อไปแล้วในปีนี้ ถ้าอยากให้เห็นภาพชัดๆนะน้ำหนักขนาดเนี้ยมันเทียบเท่ากับช้างแอฟริกันตัวเต็มวัยมากกว่า100เชือกเลยนะ แสดงให้เห็นเลยว่าธนาคารกลางต่างๆกำลังเร่งสะสมทองคำกันอย่างจริงจังมากๆ แต่ไม่ใช่แค่ธนาคารกลางนะทางฝั่งรายย่อยกับสถาบันก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกัน มีเงินไหลเข้ากองทุน ETF ทองคำสูงถึง 222 ตัน ซึ่งเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากๆ เลยว่า ความเชื่อมั่นในตลาดมันกำลังเพิ่มขึ้นอย่างมาก และถ้าเราไปดูที่ทองคำจริง ๆ ที่จับต้องได้อย่างทองคำแท่งและเหรียญนะความต้องการก็ยังคงร้อนแรงต่อเนื่องมาเป็นไตรมาสที่ 4 ติดต่อกันแล้ว โดยยอดซื้อมากกว่า 300 ตัน มันแสดงให้เห็นถึงความต้องการที่มั่นคงแล้วก็ยาวนานจากนักลงทุนทั่วโลกจริง ๆ ถ้าให้สรุปง่ายๆเลยก็คือ ภาพรวมของความต้องการทองคำตอนนี้ มันแข็งแกร่งมาจากทุกทิศทุกทางเลย ไม่ว่าจะเป็นธนาคารกลาง นักลงทุน หรือแม้กระทั่งภาคอุตสาหกรรมเครื่องประดับ ซึ่งทั้งหมดนี้ละที่เป็นรากฐานสำคัญที่สนับสนุนการคาดการณ์ของ UBS แน่นอนว่าทุกการลงทุนมันก็ต้องมีความเสี่ยง เพื่อให้เราเห็นภาพที่มันครบถ้วนสมดุลจริง ๆ เราก็ต้องมาดูกันด้วยว่า แล้วมันมีปัจจัยอะไรบ้าง ที่อาจจะเข้ามาท้าทายการคาดการณ์ในแง่ดีแบบนี้ได้ ทาง UBS เขาก็ชี้ให้เห็นความเสี่ยงหลักๆ อยู่ 2 อย่างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือถ้าหากธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ยเกิดเปลี่ยนใจกลับมาใช้นโยบายการเงินที่เข้มงวดขึ้นมาอีกครั้ง หรืออย่างที่ 2 ถ้าหากธนาคารกลางบางแห่ง ตัดสินใจเทขายทองคำที่ถืออยู่ออกมา นั่นก็อาจจะเป็นความท้าทายที่สำคัญมากๆ ต่อแนวโน้มขาขึ้นของทองคำได้เลย แล้วบทสรุปของเรื่องนี้คืออะไร อะไรคือประเด็นสำคัญที่สุดจากการวิเคราะห์ของ UBS ที่เราควรจะเก็บไปคิดต่อ นี่คือคำแนะนำแบบตรงไปตรงมาจากนักวิเคราะห์ของ UBS เลย พวกเขามองว่าการที่ราคาปรับตัวลดลงในระยะสั้นเนี่ย มันคือโอกาสในการเข้าไปซื้อสะสม ไม่ใช่สัญญาณอันตรายแต่อย่างใด แล้วถ้าจะเอาไปปรับใช้จริง ๆ ล่ะ UBS เขาก็แนะนำให้มีทองคำอยู่ในพอร์ตการลงทุนในสัดส่วนประมาณสัก 4-6%ซึ่งก็เป็นสัดส่วนที่ในมุมมองของเขาถือว่าเป็นการกระจายความเสี่ยงที่เหมาะสม และนี่คือคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปขบคิดกันว่า ท่ามกลางความไม่แน่นอนต่างๆ ที่เกิดขึ้นทั่วโลกในตอนนี้ บทบาทของทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย มันกำลังจะเปลี่ยนไปสู่การเป็นสุดยอดสกุลเงินที่แท้จริงหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่น่าจับตามองอย่างยิ่งในอนาคตเลย